สุขสวัสดีมีโชคมีชัยนะทุกท่าน วันนี้วันพระ ก็ขอให้พระพิทักษ์ปกป้องคุ้มครองรักษา และเราก็ทำจิตใจให้ มีพระอยู่ในใจ จะเป็นสิ่งที่ดี ขอให้ทุกท่าน มีธรรมะอยู่ในใจ เมื่อถึงวันพระ คิดอะไรก็ให้มันเป็นบุญ สั่งสมบุญไว้เยอะๆก็ดี บุญภายนอกบุญภายในดูสิ่งแวดล้อมก็เป็นบุญ จิตใจข้างภายในของเราก็ทำให้เป็นบุญ ชำระชะล้างสิ่งที่ เป็นบาปอกุศลออกไปบ้าง ไอ้ความโลภที่มันมีมากๆก็ลดให้เหลือน้อยๆหน่อย คิดแต่โลภเรื่องบุญก็ดีนะ ก็ ความโกรธก็อย่าโกรธวันนี้โกรธลูกโกรธหลานโกรธเพื่อนพ้องโกรธตัวเอง อะไรต่างๆเนี่ยถามว่าโกรธตัวเองไม่เคยมีหรือมีเหมือนกัน ทำอะไรไม่ได้ต่างดังใจก็โกรธ อย่าโกรธวันนี้อย่าโกรธ แล้ว ชำระจิตใจก็คือให้จิตใจสะอาดขึ้นใจสะอาดนี่สำคัญนะ วันพระนะวันพระทำให้ใจสะอาดใจผ่องใส ใจ ไม่มีสิ่งที่เป็นมลทินครอบครองและเราจะสุขสบาย นะก็ฝากกันไว้วันพระสวัสดี